หลายคนก็ถามบอกว่าอาจารย์เป็นหยังคนสปปลาวคือมาหลายแท้มาวัดพระอาจารย์ พระก็คือเนื่องด้วยหนึ่งก็เป็นเพราะพระอาจารย์เป็นคนสปปลาวเพราะว่าอยู่แขวงบริกำไซสอง ก็ ที่เป็นไปเป็นมา วัดแห่งนี้คืออ่าอยู่ ตัวจังหวัดอุดรแต่ก็อยู่ติดติดกับหนองคายนี่แหละ
ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร
ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณโบราณ
อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน
ตามที่ ศีลาที่เขาบันทึกไว้ว่าวัดแห่งนี้คือเจ้าชายเชษฐาเป็นคนมาสร้าง
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
เจ้าไซเชษฐาเป็นคนมาสร้างมีกษัตริย์คนลาวมีแต่ก่อนประเทศยังไม่ได้แบ่งแยก ก็จะมีการไม่ได้มีการแบ่งแยกเป็นประเทศโน้นประเทศนี้
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป
ทีนี้ พอสร้างเสร็จเรียบร้อยเจดงเจดีย์อุโบสถ
ขอให้มารดาบิดา
ก็มีคนหนึ่งชื่อว่ายายจัน
ครูบาอาจารย์
ยายจันนี้เป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนชอบสวดมนต์ภาวนาเข้าวัดฟังธรรมก็เลยขอขันอาสาเป็นคนอุปถากทั้งวัดเนี่ย
ญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งเพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า
เป็นคนอุปถากคือแบบว่าใจดีนั่นแหละอุปถากเสร็จเรียบร้อยผ่านไปมันก็เออตามยุคตามสมัยยายจันนี่ก็อุปถากมาเรื่อยๆพอผ่านไปประมาณหลายร้อยปีก็เกิดสงครามสงครามก็เป็นการอ่า
จงอย่าได้มีเวร อย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
แย่งดีชิงเด่นกันวัดนี้ก็เป็นวัดร้างว่างเปล่า
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป
อ๋อพอว่างละว่างร้างว่างเปล่าเสร็จเรียบร้อยก็เจดีย์แห่งนี้ก็ไม่มีใครอยู่
ขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปวงในอารามแห่งนี้
อ่าไม่มีพระองค์สงฆ์เจ้าอยู่เฝ้า
จงอย่าได้มีเวร
พอผ่านไปหลายปีหลายปีพวก
อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน
ที่ลักขโมยก็มาเห็นไหม แต่ก่อนนี้มีธาตุเจดีย์มียอดแล้วก็ตรงนี้มีรอยเจาะรอยไอ้พวกโจรไอ้พวกกระลักเล็กขโมยน้อยก็มาขุดมาแงะ
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
เพราะว่าอยากจะหาของดีเพราะว่าไอ้พวกหมอผีวิชาอาคมแก่กล้าก็มาเป่าเสกเลขยันบอกว่าตรงนี้ต้องมีพระเก่าโบราณโบราณแน่ๆเพราะว่าเป็นของกษัตริย์สร้างเสร็จเรียบร้อย
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้พระภิกษุ สามเณร
เขาก็ทำพิธีเจาะ
และอุบาสก
ได้พระพุทธรูปทองคำไปหนึ่งองค์แล้วก็พระพุทธรูปเงินหนึ่งองค์
อุบาสิกา ทั้งปวงในอารามแห่งนี้
ก็เลยบอกว่าโอ้ ทีนี้มันต้องมีของดีอีกไอ้พวกหมอทำมันมันเก่งเนาะมันกระเป๋ากระถาวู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 มันมีคาถาเรียนวิชาอาคมมาเพราะว่าไปขุดเห็นไหมบ่อตรงนั้นอ่ะขุดขุดขุด
จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
ขุดลงตรงนั้นมีของทองคำเสร็จเรียบร้อยไอ้เพื่อนพวกมันก็บอกเฮ้ย
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป
มันฟ้าใกล้จะสว่างแล้วถ้าฟ้าสว่างเนี่ยกลัวคนมาเห็น
ขอให้ผู้ถวายปัจจัยสี่ให้แก่ข้าพเจ้า
ไอ้หมอผีก็บอกเฮ้ยพวกเองกลับไปก่อนเดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดเอง
จงอย่าได้มีเวร
พวกไอ้นั้นก็ไม่รู้อิโนอิเนแล้วก็กลับไป
อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน
อ่าพอกลับไปไอ้นี่ก็ เห็นเพื่อนกลับแล้วก็เอาพระพุทธรูปทองคำหนีตัวเนาะ
อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ
สิอยู่ให้อย่างเนาะมีส้นแบ้งไง เสร็จเรียบร้อยไอ้พวกนั้นมาก็เอ๊ะสงสัยเขาโดนลอกแล้วบ่เว้ยเฮ้ย
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป
กลับมาใส่
ขอให้เหล่าเทวดาอารักษ์
ทีนี้มาหาอ้าวหมอทำมันหนีแล้ว
ที่อารักขาข้าพเจ้า
พอหมอทำหนีพวกอ่ะก็เป็นภาพลวงตา
และเหล่าเทวดาอารักษ์ที่อยู่ในวิหาร
นี่น้ำไม่ท่วมโม้ทั้งๆที่ไม่มีน้ำไอ้พวกนั้นก็ว่ายตบตับตบตับผลสุดท้าย
อาวาส
ตายหมด ยังเหลือแค่คนเดียวไอ้นั่นนะเป็นคนหูหนวก เออเดินมาเพื่อนบอกเฮ้ยกลับไปดูไอ้นี่มันเดินเสยพอหันหลังมาเอ้ยเพื่อนกูไปไหนหมดวะกลับมาเห็นเพื่อนลอยน้ำบุ้มบุ้มอ้าวตอนที่เรามาไม่เห็นมีน้ำสงสัยจะอันตรายแล้วเสร็จเรียบร้อยก็วิ่งไปเสียสติโอ้ก็เลยเป็นเรื่องเล่าเรื่องขานมาว่าตรงนี้เป็นเจดีย์เก่าแก่โบราณโบราณพูดไปแล้วขนหนาวลุกเออเพราะฉะนั้นแล้วพระอาจารย์เคยมาขอพรตรงนี้บอกว่าสาธุปีนี้ขอให้อ่ามีคนมารับเป็นเจ้าภาพกฐินสี่ล้านก็ได้สี่ล้าน พระอาจารย์ว่าจะอยากจะสร้างวัดอยากจะได้เงินสักห้าล้านมาช่วยเหลือคนยากคนจนห้าล้านบาทนะจ๊ะไม่ใช่ห้าล้านกีบ เออก็สำเร็จทีนี้พระอาจารย์บอกโอ้อยากเอาคนมาปฏิบัติธรรมหลักพันหลักหมื่นก็สำเร็จเออเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะสำเร็จก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลในธรรมเป็นคนดีเออถ้ายังไม่รวยก็ต้องขยันทำมาหากิน